กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เตรียมลงพื้นที่สำรวจและช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง ที่ชุมชนคลองลำชะล่า ย่านบางเขน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อยกระดับเป็นชุมชนเข้มแข็ง และเข้าถึงสิทธิที่พึงได้รับ
นางสาวชรานพัฒน์อนุมัติราชกิจอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกล่าวว่าได้ขานรับนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งให้แต่ละกรมของหน่วยงานพม.เลือกหนึ่งพื้นที่ในห้าสิบชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ประสบปัญหาทางสังคมและในช่วงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นำมาพัฒนาให้เป็นชุมชนเข้มแข็งตั้งแต่ตัวบุคคลโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุคนพิการและเด็กรวมถึงเน้นลงไปพัฒนาเป็นรายครัวเรือนเป็นเป้าหมายหลักที่วางแผนไว้ซึ่งได้เลือกชุมชนของลำชะล่าเขตบางเขนเนื่องจากเป็นชุมชนที่ประสบปัญหาทางสังคมทั้งเรื่องความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อมและพบว่ามีกลุ่มเป้าหมายในชุมชนกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน เก้าร้อยสี่สิบหก คนมีผู้พิการ สิบแปด คนโดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะลงพื้นที่สำรวจวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมและช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแนะนำสิทธิ์กับประชาชนในชุมชนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เช่นเรื่องบัตรผู้พิการบัตรผู้สูงอายุและเงินสงเคราะห์ต่างๆเป็นต้นนอกจากนี้ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้วางแผนระยะกลางได้บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเสริมการมีรายได้พัฒนาอาชีพในชุมชนซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องเร่งขับเคลื่อน
ไปวิเคราะห์ข้อมูลและยืนยันข้อมูลช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเนี่ยเราจะลงพื้นที่สำรวจให้ครบเลยในชุมชนโคกบ่าวสาวซึ่งเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครัวเรือนเก้าร้อยสี่สิบหกคนเพราะเป็นข้อมูลที่น้องทีมแรกเมื่อโควิดที่ผ่านมาเขาไปลงหาพื้นที่มาให้ไปไปเอาข้อมูลมานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครอบครัวเนี่ยมันจะมีคนพิการสิบแปดคนแล้วก็มีคนที่ยากจนเป็นคนผู้สูงอายุอะไรอีกเยอะแยะนะคะ
อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกล่าวอีกว่าส่วนแผนระยะยาวได้วางแผนให้แต่ละชุมชนสามารถบริหารพัฒนาชุมชนทุกกลุ่มได้โดยสามารถช่วยเหลือตนเองภายในชุมชนซึ่งถ้าชุมชนคลองลำชะล่าเขตบางเขนประสบความสำเร็จจะเป็นต้นแบบได้และจะมีการขยายผลไปยังชุมชนอื่นต่อไปอุไรวรรณ กลิ่นหอมรายงาน